แต่ทั้งนี้ถ้าเราจับตามองกันนะครับอย่างที่แจ้งไปว่าวันที่ 27 กันยายนก็คือวันพุธนี้จะมีการประชุมกตร.ครับโดยมีหมายในการคัดเลือกนะครับผบตร.คนใหม่แทนตำแหน่งที่ว่างลงจากการเกษียณของพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิติประภัสนะครับซึ่งตามรายงานนั้นก็พบนะครับว่าสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการตำรวจส่งหนังสือแจ้งกรรมการกตร.เรื่องที่นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเป็นประธานกตร.นัดประชุมในวันพุธที่ 27 กันยายนเวลา 13:30 น.ที่ห้องประชุมศรียานนท์ชั้น 2 อาคาร 1 กองบัญชาการตำรวจแห่งชาติวาระการประชุมนะครับก็จะมีการแต่งตั้ง ข้าราชการตำรวจให้ดำรงตำแหน่งผบตร.คนที่ 14 นะครับซึ่งเป็นที่จับตากันว่าใครจะเข้าวินและนี่ก็ยังเป็นครั้งแรกที่กตร.ใช้เกณฑ์คัดเลือกใหม่คือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตาม พระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติ 2565 นะฮะที่เราได้เคยเล่าไปว่าเอาความอาวุโส กับผลงานหน้าที่การงานเนี่ย มาคำนวณในสัดส่วนเท่ากัน
อืม
50 ต่อ 50 ไม่ใช่เอาแค่อาวุโสเพียวๆ
ครับ
คราวนี้แคนดิเดตผบตร.ถ้าเรานับในระนาบรองผบตร.ที่อาจจะมีโอกาสขึ้นมา ได้เนี่ยนะครับหน้าตาจะเป็นยังไงกันบ้างท่านแรกก็คือบิ๊กรอยพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์รองผบตร.ท่านนี้อาวุโสสูงสุดนะครับ
อืม
รองลงมานะฮะก็จะเป็นพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบตร.รับผิดชอบงานด้านการสืบสวนพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรรองผบตร.หัวหน้าศูนย์ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน และบิ๊กต่อพลตำรวจเอก ต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบตร.สายป้องกันปราบปรามอาชญากรรมซึ่งก็เป็นแคนดิเดตทั้งหมดนะฮะถ้าจะพูดว่าใครจะมีโอกาสขึ้นเป็นผบตร.บ้าง
ใช่ครับก็เดี๋ยวจับตากันดูนะครับวันพุธนี้ที่จะประชุมกันจะเคาะกันนะครับก็มารายงานให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันส่วนเรื่องความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมเดี๋ยวรอดูตอน 11 นาฬิกานะครับที่คุณอโนไทยเนี่ยบอกว่าเดี๋ยวจะน่าจะมีการแถลงข่าวแล้วก็เบื้องต้นเห็นว่าตัวบิ๊กโจ๊กเองไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ด้วยนะครับเกี่ยวข้องกับประเด็นเรื่องของการเข้าไปตรวจค้นที่บ้านพักเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา